สถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธง จุดตั้งแคมป์ฟรีที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง
Hang out, let's go.
สถานที่ดูดวงจันทร์หรือฮิลาลบนเขาพระยาเดินธงตั้งอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ฮิลาลคือการสังเกตจันทร์เสี้ยวแรกเพื่อเป็นการกำหนดเดือนรอมฎอนที่เป็นเดือนแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิม สถานที่ดูดวงจันทร์หรือฮิลาลบนเขาพระยาเดินธงแห่งนี้เป็นสถานที่ซึ่งได้รับการดูแลจากทางเทศบาลเขาพระยาเดินธงร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี โดยจะมีกิจกรรมในการดูดวงจันทร์ของชาวมุสลิมกันเพียงแค่เดือนละ1ครั้งและในช่วงที่ไม่มีกิจกรรมเราก็สามารถที่จะมาตั้งแคมป์พักแรมกันได้ ที่นี่ได้ทำการจัดสร้างห้องน้ำไว้ให้แล้ว แต่เพื่อความมั่นใจเราก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมกันมาอย่างเต็มพิกัด สถานที่นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับรถแคมป์หรือรถนอนทุกแบบที่มีความพร้อมในการมาตั้งแคมป์เพราะว่าเป็นที่โล่งแจ้งและมีการปรับระนาบพื้นไว้ให้แล้วอย่างราบเรียบ สถานที่ดูดวงจันทร์หรือฮิลาลบนเขาพระยาเดินธงแห่งนี้จึงเป็นอีกที่หมายหนึ่งซึ่งน่าสนใจในการมาตั้งแคมป์พักแรมกันค่ะ วิธีเดินทางมาที่สถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธง เริ่มต้นกันที่แยกมะนาวหวานโดยเดินทางมาจากสระบุรีด้วยเส้นทางหมายเลข 21 สระบุรี หล่มสัก แล้วมาเลี้ยวขวาที่แยกมะนาวหวานเพื่อเข้าสู่เส้นทางหมายเลข 3333 จากแยกมะนาวหวานเดินทางเข้ามาอีกประมาณ 3.6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายที่บริเวณสี่แยกเข้าซอย 16 สาย 2 ซ้าย ให้สังเกตป้ายจุดชมวิวเขาพระยาเดินธง 10 กิโลเมตรก่อนถึงทางแยก เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ 4 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่เส้นทางไปยังสถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธงโดยสังเกตป้ายบอกทางตรงไปบ้านห้วยบง เลี้ยวซ้ายไปทางหลวงหมายเลข 21 และเลี้ยวขวาไปที่เขาพระยาเดินธง กับป้ายจุดชมวิวเขาพระยาเดินธง 6 กิโลเมตร เมื่อเลี้ยวขวาเข้ามาในเส้นทางที่จะขึ้นเขาไปสู่สถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธง ซึ่งจะเหลือระยะทางอีกเพียงแค่ 4 กิโลเมตรก็จะถึงที่หมาย เส้นทางขึ้นเขามุ่งสู่สถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธง
เลี้ยวขวา อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ทางด้านขวามือนี้จะเป็นร้านค้าร้านสุดท้ายก่อนขึ้นเขาที่ยังสามารถที่จะซื้อน้ำดื่ม เครื่องดื่ม น้ำแข็ง อาหารกึ่งสำเร็จรูปและขนมบางอย่างได้
เลี้ยวซ้าย
เส้นทางจากในจุดนี้เป็นเส้นทางที่ค่อยๆเริ่มไต่ทางชันเพื่อขึ้นสู่สถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธงโดยรถยนต์ทุกชนิดสามารถที่จะเดินทางขึ้นไปได้ แต่จะต้องเป็นรถยนต์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ซึ่งสามารถที่จะขึ้นเขาสูงชันได้ สำหรับการขับรถขึ้นลงเขาพระยาเดินธงเราจะต้องใช้เกียร์ต่ำที่มีความสัมพันธ์กันกับความสูงชันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางอย่างมากที่สุด วิธีการขับรถขึ้นลงทางชันเราได้เคยจัดทำคลิปแนะนำวิธีขับรถเกียร์ออโต้ขึ้นลงทางชันไว้ให้ท่านแล้ว ซึ่งท่านสามารถที่จะรับชมได้จากลิงก์ภายในรายละเอียดของคลิปนี้ และสำหรับวิธีขับรถเกียร์ธรรมดาขึ้นลงทางชันก็เช่นกัน เราได้เคยจัดทำคลิปไว้แล้วพร้อมจัดเตรียมลิงก์ไว้ให้ท่านภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วด้วยเช่นกันค่ะ จากปากทางเข้ามาที่สถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธงแห่งนี้มีระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีเราก็จะมาถึงที่หมายซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ จุดกางเต็นท์เขาพระยาเดินธง จากสถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล บนเขาพระยาเดินธงแห่งนี้ เดินทางขึ้นเขาไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร ก็จะถึงจุดกางเต็นท์เขาพระยาเดินธงที่ชาวแคมป์ทั้งหลายนิยมมาพักแรมกัน เนื่องจากในจุดนี้จะมีต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมาก ชาวแคมป์สามารถที่จะกางเต็นท์และผูกเปลนอนได้ โดยท่านสามารถรับชมคลิป ตั้งแคมป์ฟรี ชมดาวบนดินที่เขาพระยาเดินธง ซึ่งเราได้จัดทำคลิปไว้ให้ท่านแล้วจากลิงก์ที่จัดเตรียมไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนี้ค่ะ เพลย์ลิสต์ชีวิตกลางแจ้ง สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการเดินทาง การตั้งแคมป์และการใช้ชีวิตกลางแจ้งเรายังได้รวบรวมคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้ในเพลย์ลิสต์ชีวิตกลางแจ้ง ซึ่งท่านสามารถเข้ารับชมได้จากเพลย์ลิสต์นี้หรือกดเข้าที่ลิงก์จากภายในรายละเอียดของคลิปนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ